สวัสดีครับอยู่กับบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องบังนัทไปด้วยนะครับและสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสามประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นวันเสี่ยงโชคนะครับวันหวยออกนะครับท่านใดที่ทำการเสี่ยงโชคในวันนี้นะครับบังก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคในวันนี้ส่วนฟุตบอลนะครับผมในค่ำคืนวันที่ สิบหก นะลีกใหญ่ก็ยังไม่มีมานะครับผมในอาทิตย์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับกระชับมิตรทีมชาติแล้วก็บอลลีกเล็กลีกรองนะครับผมโดยในสามคู่ในวันนี้ครับที่บังนำมาวิเคราะห์นะก็จะเป็น ฟุตบอลโลกโซนยุโรปหนึ่งคู่แล้วก็สเปนเซกุนด้าอีกสองคู่นะครับโดยคู่แรกครับผมอัลเบเนียพบกับอังกฤษนะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนคู่ที่สองครับผม เอ ดี เซลตานะครับพบกับเลกาเนสคู่นี้เตะกันในเวลาสองทุ่มและคู่สุดท้ายครับผมอ่าอัลเมเรียนะครับพบกับกาดิสคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มสิบห้า และก่อนที่จะไปฟังการวิเคราะห์ครับบางขอแนะนำนิดหนึ่งท่านใดครับกำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่ขอแนะนำครับโซโล เจ็ดแปด เอส บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า หรืออ่าอย่าลืมแอดนำหน้าหรือง่ายกว่านั้นครับเพียงคุณคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ทักทายมาและเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับส่วนตอนนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเช็คผลงานของคู่แรกเลยนะครับอ่าอัลเบเนียพบกับอังกฤษ คู่นี้นะครับเจอกันมาทั้งหมดสามเกมนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงอ่า สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบห้า นะครับสามเกมนี้อัลเบเนียยังไม่ชนะและเสมอทางอังกฤษได้เลยนะโดยเป็นทางอังกฤษครับที่ชนะรวดทั้งสามเกมโดยเป็นการชนะ สองศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับและไม่เสียประตูเลยนะครับในสามเกมนี้นะส่วนฟอร์มเจ้าบ้านอย่าง อัลเบเนียครับฟอร์มห้านัดหลังสุดต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยฮะชนะรวดทั้งห้านัดโดยเป็นการชนะยิบรอลต้า หนึ่งศูนย์ ชนะลัตเวีย หนึ่งศูนย์ ชนะเซอร์เบีย หนึ่งศูนย์ ชนะจอร์แดน สี่สอง นะครับแล้วก็ชนะอันดอร่านะครับ หนึ่งศูนย์ โดยในห้าเกมนี้ครับผมอัลเบเนียยิงไปแปดและเสียไปสองประตูนะครับสำหรับทางอัลเบเนียส่วนฟอร์มในบ้านครับห้านัดหลังสุดนะครับทำได้ดีเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเป็นการแพ้ให้ยูเครน สองหนึ่ง ชนะอันดอร่า สามศูนย์ เสมอเซอร์เบียครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะลัตเวีย หนึ่งศูนย์ ชนะจอร์แดน สี่สอง โดยในห้าเกมในบ้านครับผมยิงไปเก้าเสียสี่ประตูสำหรับทางอัลเบเนียนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของทางอัลเบเนียนะครับในภาพรวมและในบ้านทำได้ดีนะครับในฤดูอาในรอบนี้นะครับส่วนฟอร์มในอาสำหรับผู้มาเยือนอย่างอังกฤษครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนี้ก็ดีเยี่ยมดีเช่นกันนะครับยอดเยี่ยมเลยนะห้าเกมชนะรวดทั้งห้าเกมโดยเป็นการชนะอันดอร่านะครับ สองศูนย์ ชนะเซอร์เบีย ห้าศูนย์ ชนะเวลส์ สามศูนย์ ชนะลัตเวีย ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะเซอร์เบีย สองศูน ย์ โดยใน ห้า เกมนี้ครับทางอังกฤษยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูและยังไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวนะครับผมสำหรับทางอังกฤษส่วนฟอร์มเกมเยือนครับห้านัดหลังสุดนี้ก็ชนะรวดทั้ง ห้า เกมโดยเป็นการชนะไอร์แลนด์ ห้า อ่า สองศูนย์ แพ้อาชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง ชนะกรีซ สามศูนย์ ชนะเซอร์เบีย ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะลัตเวียนะครับ ห้าศูนย์ โดยใน ห้า เกมเยือนนะครับผมยิงไป สิบแปด ประตูและเสียไป หนึ่ง ประตูให้กับทางฟินแลนด์นะครับส่วนตารางคะแนนคู่นี้นะครับผมกลุ่มคู่นี้อยู่ในกลุ่ม K ครับผมอังกฤษอยู่อันดับหนึ่งครับผมแข่ง เจ็ด เกมชนะรวดทั้ง เจ็ด เกมนะครับยิงไป ยี่สิบ ประตูและยังไม่เสียประตูเลยนะโดยมี ยี่สิบเอ็ด แต้มเต็มนะส่วนทางอาร์เบเนียครับอยู่อันดับสองแข่ง เจ็ด เกมชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มีอ่ายิงได้ เจ็ด เสีย สาม มี สิบสี่ แต้มครับสำหรับทางอัลเบเนีย และในส่วนของราคาคู่นี้ครับเปิดมายกให้กับทางอังกฤษเป็นต่อทางอัลเบเนียนะครับที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับและราคาส่วนใหญ่นะเป็นราคาน้ำลบห้านะครับตรงนี้นะเป็นราคาน้ำลบห้าแล้วก็ลบสิบนะครับผมและส่วนใหญ่ก็อ่าสูสีนะครับราคาสูสีนะแต่ราคาปัจจุบันครับยืนพื้นนะครับทุกเจ้าเลยที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วมีการปรับจ่ายน้ำลดลงนะครับให้กับทางทีมเยือนทุกเจ้าเลยนะครับผมทุกเจ้าลดลงนะครับจากลบห้านะครับกลายเป็นลบสิบแล้วนะครับผมจากไม่ได้เปรียบตอนนี้กลายเป็นสูสีกันแล้วนะครับสำหรับทางอังกฤษแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือจะเปิดมาเช่นไรครับผมไปดูกันครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้ทางอังกฤษครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับผมจ่ายเก้าสิบเอ็ดอ่าเก้าสิบสามและเก้าสิบเอ็ดนะครับก็เป็นราคาน้ำที่สูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าอัลเบเนียก็มีผลงานที่ดีนะครับเช่นเดียวกับทางอังกฤษนะครับราคาเลยเปิดมาให้สูสีกันทั้งคู่นะส่วนราคารองลงมาอย่างลูกครึ่งนะครับก็เป็นราคาลบห้านะครับสำหรับทางอังกฤษนะครับผมแต่ในส่วนของราคาหนึ่งคูณสองครับตรงนี้เขามองว่าทางอังกฤษจะสามารถชนะทางอัลเบเนียไปได้นะครับโดยจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เท่านั้นนะครับผมอ่าแล้วก็อัลเบเนียจ่ายอยู่ที่เจ็ดบาทสิบสตางค์นะครับก็ซึ่งห่างกันประมาณหกบาทนะครับก็ เปอร์เซ็นต์ห่างกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเขายังมองว่าทางอังกฤษมีศักยภาพแล้วศักยภาพทีมกับตัวนักเตะที่ดีกว่าทางอัลเบเนียนะครับและในส่วนของสถิติการเจอกันทั้งสามเกมเนี่ยทางอังกฤษก็เก็บชัยมาได้ทั้งสามเกมและยังไม่เสียประตูให้กับทางอัลเบเนียเลยนะครับในการเจอกันทั้งสามเกมนะครับดังนั้นนะครับบังก็มองว่าเกมคู่นี้นะครับอังกฤษก็จะสามารถบุกไปชนะอัลเบเนียได้เช่นเคยนะครับผมดังนั้นคู่นี้บังขอแนะนำเชียร์ไปทางอังกฤษนะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคู่นี้ใครชอบอัลเบเนียนะครับกดหนึ่งใครชอบอังกฤษกดสองนะครับผมเอาละครับส่วนท่านใดนะครับผมที่อ่าอยากทักทายบังมานะครับก็ทักทายมาได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับทักทายกันมาได้ครับเดี๋ยวบางจะแนะนำดึงเข้ากลุ่มให้นะทักทายกันมาเยอะๆนะเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปในคู่แรกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่สองเลยนะ คู่ที่สองครับผม เอ ซี Celta เอ ดี Celta นะครับพบกับเลกาเนสคู่นี้เตะกันในเวลาสองทุ่มนะครับส่วนผลงานของสองทีมนี้นะครับผมยังไม่เคยเจอกันอ่ายังไม่เคยเจอกันเลยนะครับผมฉะนั้นเราก็ข้ามไปดูผลงานของเจ้าบ้านอย่าง เอ ดี Celta เลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของ เอ ดี เอ ดี Celta นะครับอ่ะสั้นๆเลยกันเซลตานะ อ่าผลผลงานค่อนอ่าดีเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะโดยเป็นการเสมอกับอัลบาเซเต้ครับ ศูนย์ศูนย์ ชนะมิลันเดสนะครับ สองศูนย์ ชนะ คูทูรันเลโอเนซ่านะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะลายูเนียนแอตเลติโกนะครับ สองศูนย์ ในบอลถ้วยแล้วก็ชนะ แพ้คอร์โดบาครับ สองศูนย์ ในเกมล่าสุดนะครับสำหรับทางเซลตาส่วนฟอร์มในบ้านครับห้านัดหลังสุดนะครับฟอร์มดีเลยทีเดียวชนะสี่เกมและแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมสำหรับห้าเกมล่าสุดนะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับสปอร์ติ้งคีกอนนะครับ หนึ่งศูนย์ และหลังจากนั้นครับสี่เกมก็ชนะรวดมาเลยนะครับในบ้านโดยเป็นการชนะฮูเฮสกานะครับ สองหนึ่ง ชนะเรอัลซาราโกซา หนึ่งศูนย์ ชนะเออีบา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะมิลันเดสนะครับ สองศูนย์ นะครับก็ต้องบอกอ่า และในบ้านครับผมก็ยิงไปหกเสียแปดนะครับสำหรับทางเซลตาส่วนในภาพรวมครับผมห้านัดยิงห้าเสียสองนะเมื่อกี้ลืมไปอ่ะ อ่ะก็ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีนะครับสำหรับทางเซลตาส่วนผู้มาเยือนอย่างเลกาเนสครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับฟอร์มพอใช้ได้นะโดยเป็นการชนะมาลาก้าครับ สองศูนย์ นะครับเสมอเออีบา ศูนย์ศูนย์ ชนะอาซูก้านะ ซี ดี อาซูก้านะครับ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ให้บูโก ซี เอฟ ครับ สองหนึ่ง แพ้ให้กับเลอัลโซซิดานนะครับ สองหนึ่ง โดยในสองเกมล่าสุดนะครับก็แพ้ติดกันมาเลยนะครับสำหรับเลกาเนส และในห้าเกมนี้นะครับยิงไปแปดเสียห้านะครับสำหรับทางเกเลกาเนสส่วนเกมเยือนครับฟอร์มเกมเยือนห้านัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเป็นการชนะกรานาดาครับ สองศูนย์ ชนะอันดอร่าครับ สองหนึ่ง เสมอเออีบา ศูนย์ศูนย์ ชนะอาซุก้านะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับเลอัลโซซิดัดสองนะครับ สองหนึ่ง โดยในห้าเกมเยือนครับผมยิงไปเก้าเสียสี่นะครับสำหรับทางเลกาเนส และในส่วนของตารางคะแนนณปัจจุบันครับของสองทีมนี้นะ ตอนนี้เซลตานะครับ เอ ดี เซลตานะครับอยู่อันดับสิบนะครับแข่งสิบสองชนะห้าเสมอสามแพ้สี่ยิงสิบเอ็ดเสียสิบสี่มีสิบแปดแต้มนะครับส่วนทางเลกาเนสครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่งสิบสามเกมนะครับผมชนะสามเสมอหกแพ้สี่ ยิง สิบสอง เสีย สิบเอ็ด นะครับมี สิบห้า แต้มนะครับสำหรับทางเลกาเนส และในส่วนของราคาคู่นี้ครับเปิดมายกให้อ่าเปิดมาเป็นเลทเสมอนะครับชนเลทเสมอนะครับผมซึ่งเราเป็นราคาน้ำขาวนะครับสำหรับทางเจ้าบ้านอย่างเซลตานะครับและมีราคาปอมานะครับตรงนี้ราคาปอจะเป็นราคาลบห้านะครับสำหรับทางเซลตาและในส่วนของราคาปัจจุบันครับ หลายๆเจ้ายังคงยืนพื้นที่ราคาเสมอนะครับผมแต่ก็มีการปรับจ่ายค่าน้ำนะครับจากขาวนะครับลดลงไปอีกนะครับเป็นราคาบวกสิบนะครับให้กับทางเจ้าบ้านอย่างเซลตานะครับแต่ในส่วนของราคาปอเนี่ยก็ยังคงเป็นราคาน้ำลบห้าอยู่นะถ้าเป็นเลทเสมอเนี่ยตอนนี้ทางเจ้าบ้านได้เปรียบนะแต่ถ้าเป็นราคาปอเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของราคาหน้าเสือเป็นเช่นไรครับไปดูกัน ในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้เซลต้าครับต่อปอนะครับเออสอดเสมอครับจะเปิดมาเป็นเลทเสมอนะครับน้ำบวกสิบนะครับตรงนี้นะจ่ายเจ็ดสิบเอ็ดนะครับส่วนทางเลกาเนสเป็นลบเอ่อน้ำแดงนะครับลบแปดสิบหกครับ นะแล้วก็มีราคาเย่าต่อปอเยือนต่อปอนะครับผมในส่วนของเย่าต่อปอเนี่ยจ่าย อ่าเสียเก้าสิบสองนะครับส่วนเยือนเนี่ยเสียที่หกสิบแปดเท่านั้นครับก็อ่าตอนเสีย เสียต่างกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะและในส่วนของราคา หนึ่งคูณสองครับก็ยังมองว่าทางเซลต้ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่สองบาทสามสิบหกสตางค์เท่านั้นนะครับผมสำหรับคู่นี้นะมองแล้วอ่ะราคา เทมาให้กับทางเซลต้าจากที่แรกขาวนะตอนแรกเปิดเสมอขาว จ่ายน้ำแปดสิบกันกว่าๆนะครับแต่ตอนนี้เป็นเรทเสมอน้ำบวกสิบนะครับซึ่งลดลงมามากนะครับฉะนั้นหลายๆเจ้าก็คงมองว่าทางเซลต้าเนี่ยเกมในบ้านก็จะมีโอกาสชนะทางเลกาเนสมากกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับบังก็ขอแนะนำนะครับเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเซลต้านะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับสำหรับคู่นี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมใครชอบเซลต้ากดสามส่วนใครชอบเลกาเนสก็กดสี่มาได้นะครับผมเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่สุดท้ายเลยนะ เอาละครับคู่สุดท้ายแล้วครับผมอัลเมเรียพบกับกาดิสคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับส่วนผลงานของสองทีมนี้นะครับเจอกันมาทั้งหมดสิบเกมนะครับในอยู่ในระหว่างปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอัลเมเรียชนะไปสองนะครับผมเสมอห้าและแพ้ไปสามเกมนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนใหญ่ก็เสมอกันเป็นหลักนะครับผม และในส่วนผลงานของเขาเจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียนะครับห้านัดหลังสุดนะครับฟอร์มดีทีเดียวนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งและยังไม่แพ้เลยนะโดยเป็นการชนะเลอัลซาราโกซา สี่สอง ชนะอ่าเสมอกับ คอร์โดบานะครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะคาสเตลลอนนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะลอกาในบอลถ้วย สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเออิบาไป สามหนึ่ง นะครับโดยใน ห้า เกมนี้ครับยิงไป สิบเอ็ด ประตูเสีย สี่ ประตูนะครับสำหรับทางอัลเมเรียส่วนฟอร์มในบ้านครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับก็ทำได้ดีเช่นกันโดยเป็นการชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับลาซิ่งซันตาเดนะครับ สามสอง และหลังจากนั้นครับ สี่ เกมก็ชนะรวดเลยนะครับในบ้านโดยเป็นการชนะสปอร์ติ้งคีกอนครับ สองหนึ่ง ชนะเลอัลซาราโกซาไป สี่สอง ชนะคาสเตลลอนนะครับ อ่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเออิบา สามหนึ่ง โดยฟอร์มในบ้าน ห้า นัดนะครับยิงไป สิบสอง ประตูครับเสีย เจ็ด ประตูนะครับสำหรับทางอัลเมเรีย ส่วนผู้มาเยือนอย่างกาดิสครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับไม่ดีไม่แย่เน้นเสมอนะครับ โดยเป็นการชนะหนึ่งนะครับเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งเกมโดยเป็นการแพ้ให้กับบูโกสบูโกส ซี เอฟ นะครับ สามหนึ่ง เสมอกานาดา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ชนะ ยูแคมมูเซียนะครับผมในบอลถ้วย สามหนึ่ง เสมออันดอร่า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับบายาโดลิดครับในบ้านเกมล่าสุดนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมโดยใน ห้า เกมนี้ครับกาดิสยิงไป สี่ และเสีย สี่ นะครับสำหรับ เกมในภาพรวมนะ และส่วนฟอร์มเกมเยือนครับผม ห้า นัดหลังสุดนี้ก็พอใช้ได้นะชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกม โดยเป็นการชนะมาลาก้าครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ให้กับลาสพามัส หนึ่งศูนย์ เสมอกานาดา ศูนย์ศูนย์ ชนะยูเคมมูเซียนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกับอันดอร่า ศูนย์ศูนย์ นะครับโดยใน ห้า เกมเยือนนะครับยิงไป สี่ เสีย สอง นะครับสำหรับทางกาดิส ส่วนตารางคะแนนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับณปัจจุบัน อัลเมเรียอยู่อันดับห้านะครับแข่งสองแข่งสิบสองนะครับชนะหก เสมอสี่นะครับแพ้สองยิงยี่สิบสามเสียสิบแปดนะครับมียี่สิบสองแต้มส่วนทางคาดิสครับอันดับหกเลยนะครับติดกันเลยนะแข่งสิบสามเกมชนะห้าเสมอหกแพ้สองยิงสิบเอ็ดเสียเก้านะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเกมนี้ใครชนะก็จะแซงกันไปนะครับผมเอาละครับและในส่วนของราคาครับคู่นี้นะครับ เปิดมานะครับผมยกให้กับทางเจ้าบ้านอย่าง อัลเมเรียนะครับเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นราคาหนึ่งลูกนะครับน้ำลบห้านะตรงนี้เป็นราคาน้ำลบห้า หนึ่งลูกน้ำลบห้านะครับซึ่งเป็นราคาที่ไม่ได้เปรียบทางผู้มาเยือนอย่างกาดิสนะแต่ในส่วนของราคา ครึ่งควบลูกครับครึ่งลูกครึ่งควบลูกเนี่ยเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับซึ่งก็เป็นราคาที่สูสีกันนะครับสำหรับในส่วนของราคานี้แต่ราคาปัจจุบันครับผมจากหนึ่งลูกครับทุกเจ้าปรับลงมานะครับลดลงมาเป็นราคา ครึ่งควบลูกนะครับผมแล้วก็มีการปรับจ่ายค่าน้ำให้กับทางเจ้าบ้านนะครับลดลงนะครับจากราคาลบห้าตอนนี้กลายเป็นราคาขาวไปแล้วนะครับผมซึ่งและก็ลดทุกเจ้าเลยนะราคาน้ำตอนนี้นะครับส่วนทางกับทางผู้มาเยือนอย่างกาดิสนะครับที่ปรับสูงขึ้นนะครับตอนนี้น้ำล้นไปแล้วนะสำหรับทางกาดิสและในส่วนของราคาหน้าเสือครับผมเป็นเช่นไร และในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้ทางอัลเมเรียครับต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับเป็นราคาน้ำขาวนะครับผมจ่ายที่แปดสิบสองนะครับกาดิสน้ำแดงนะครับผมลบเก้าสิบเจ็ดส่วนราคารองอย่างครึ่งลูกนะครับก็จ่ายหกสิบสามนะครับผมกลางจ่ายแปดสิบสอง รองอย่างครึ่งลูกจ่ายหกสิบสามนะครับซึ่งเป็นราคาที่สวยงามทั้งสองราคาเลยนะครับและในส่วนของราคาพูหนึ่งคูณสองครับก็ชัดเจนนะครับมองว่าทางอัลเมเรียเนี่ยจะเป็นอ่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะทางกาดิสมากกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับผม สำหรับคู่นี้ครับราคาค่อนข้างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอ่าจากทีแรกนะครับที่เปิดมาหนึ่งลูกนะครับตอนนี้เป็นราคาที่ดีสำหรับทางอัลเมเรียก็คือครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำขาวนะครับตอนนี้ก็เป็นราคาที่สวยงามมากนะครับสำหรับทางอัลเมเรียนะครับ อ่า และในส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับทางอัลเมเรียก็ทำได้ดีกว่านะครับและเกมนี้ก็เล่นในบ้านทางอัลเมเรียด้วยครับโดยเกมในบ้านครับอัลเมเรียชนะมาสี่เกมติดนะครับฉะนั้นเกมนี้ครับบังก็มองว่าทางอัลเมเรียไม่น่าพลาดนะครับที่จะเก็บชัยชนะในบ้านนะครับบุกชนะอาเปิดบ้านชนะทางกาดิสไปนะครับผมฉะนั้นคู่นี้ครับบังก็แนะนำเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียนะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับคอมเมนต์มานะครับสำหรับคู่นี้ใครชอบอัลเมเรียกดห้าส่วนใครชอบกาดิสกดหกนะครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปทั้งหมดสามคู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะ เอาละครับคู่แรกอัลเบเนียพบกับอังกฤษคู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางอังกฤษนะครับคู่ที่สอง เอ ดี เซลตานะครับพบกับเลกาเนสคู่นี้เชียร์ เอ ดี เซลตาคู่ที่อ่าคู่สุดท้ายครับผมอัลเมเรียพบกับกาดิสคู่นี้แนะนำเชียร์ทางอัลเมเรียนะครับผมทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับสามคู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้ครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นแนวเป็นแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจให้กับทุกท่านนะครับผม ท่านใดชอบก็จัดขัดก็สวนหรือปล่อยผ่านไปได้นะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับส่วนวันนี้ก่อนจะจากกันนะครับขอแนะนำอีกสักรอบหนึ่งท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่ขอแนะนำครับโซโล เจ็ดแปด เอส บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าหรือง่ายกว่านั้นครับเพียงคุณคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ทักทายบังมาและเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับผมส่วนวันนี้นะครับบังก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอให้ท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ